สวัสดีค่ะ SP Family พรพร วันนี้มากับของกินที่ซื้อมาจากจิฟฟี่ที่ปั๊มปตท.ใกล้ๆบ้านค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าได้อะไรกันมาบ้าง นี่ค่ะทั้งหมดก็เน้นเป็นเครื่องดื่มและก็ของกินค่ะ ก็เป็นอาหารนี่แหละค่ะ ซื้อมานี่ก็บางอย่างก็เก็บไว้กินใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูทีละอย่างนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่เริ่มจากข้าวห่อสลายนี่ค่ะ อันนี้ 29 บาทนะคะต่อ 1 ชิ้น นี่มีวันผลิตวันหมดอายุ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ 29 บาทเหมือนกัน นี่ก็ดูวันผลิตวันหมดอายุ นี่ส่วนเกี๊ยวนี่ก็ห่อละ 35 บาท แล้วก็มีเกี๊ยวลุยสวนราคาเดียวกันค่ะ มี 6 ชิ้น มี 5 ชิ้น ตัวหนังสือเล็ก นี่ค่ะ ส่วนขนมจีบนี่ ขนมจีบนี่ห่อละ 40 บาท มี 6 ชิ้นค่ะต่อ 1 ห่อ ตอนซื้อก็ดูวันผลิตวันหมดอายุด้วยนะคะ สีส้มนี่เป็นจีบกุ้ง ส่วนสีเขียวเป็นจีบหมูค่ะ เป็นต่างกันตรงที่แผ่นเกี๊ยวที่ห่อค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมากนี่ก็ 20 บาท นี่อันนี้เป็นไอติมแล้วก็ชาไต้หวัน ชาไต้หวันนี่ 20 บาทค่ะ ก็ดูวันผลิตวันหมดอายุด้วยนะคะ ชาไทยก็ 20 บาท อย่างละ 1 ขวด นี่ส่วนอันนี้เป็นกาแฟเย็นซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 20 บาทค่ะ นี่ก็เหมือนเดิมเราดูวันผลิตวันหมดอายุด้วยนะคะ ส่วนในห่อนี้ลูกชายกินไปแล้วสปาเกตตี้กับเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ 29 สปาเกตตี้ก็ 35 บาท ก็ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง SP Family พรพรด้วยนะคะ จบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ